Make the ground shake.
คนอยู่ขวามึงอะ โอ้ไอ้เหี้ยยิงกูอยู่เนี่ยไอ้สัตว์ไม่เห็นแล้ว
ตายสอง เฮ้ยปืนมันแรงกว่า
สวยไอ้เหี้ย
ป่าเฮ้ย
อะไรนะ
ปืนมันแรงกว่า
นี่คันที่ตามตูดเรามา
วิ่งก่อนขับซิกแซกโอ้ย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  reload อยู่
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยที่มาแล้วที่มาแล้วที่มาแล้วที่มา
ยิง
reload อยู่ reload อยู่
แล้วที่มาถอยถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ถอยหลัง โอ้ยโอ้ย มันเราโอเคอยู่ทุกคนโอเคอยู่โอเคอยู่เราไม่โอเคแล้ว
ไปเลยไปเลยโอ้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 ย
เรา
ยาวยาวไปยาวไป
สลายยานสลายยานเร็วเราขับยานไม่อยู่
สลายยาน
ไม่เป็นไรพี่
สลายยาน
แล้ว
ผมจะยอมไปเอง
โอ้ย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 
เพื่อให้พวกพี่รอด
ให้พี่จะไปด้วยทุกคนเราจะไม่ทิ้งกัน
ไป
ไปเลยไป บอกก่อนเลยรถจะพังให้เลยทีเดียว
อีกทีเดียว
อุ้ย
ขวาเอาหัว กระโดดกระโดด
cover หา cover เอง
take cover
หมอบไปไป
ไปแล้วโอ๊ย
โอ้ย โอ้ไม่
เออ
ผมพา
ไม่ได้
ตายหาแน่เราตายหาชัวร์เราตายหาชัวร์เราตายหาชัวร์เราตาย
เลาะพี่
ตายเพราะอะไรตายเพราะชนนี่แหละ
หาชัวร์เรา
เอาไว้ยึดเลยแล้วไปเลยไปเลยตรงไปเลยขับชนรั้วไปเลย
พอรถไอ้พักสี่คัน
โอ้ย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  มึงขับไปหารถถังไอ้สัส
อย่าขับกับขยะเข้าใจไหมเออ
ไปจักรยานเนี่ย เฮ้ยกับระเบิด อุ้ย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 เอาแล้วใครยิงอะไร
อุ้ย
อ้าว อะ
เอื้อ ไข่โมฟิล
โอ้ยรถชน
ทำอะไรไม่ได้เว้ยรถ
มันขับรถเดียวมาจอด
อ่ะกูตาย
โอ้รถถังกระจายกระจัง
โอ้ยเหี้ยกำลังกด
เออเบียดเลยอ่ะ
แข่งกันเปล่าแข่งกันเปล่าโหลเดี๋ยวโอ้ย
โอ้ย
ไอ้สัส โอ้ยไอ้เหี้ย ทำเหี้ยอะไรเนี่ยเขาจะไป
ไปละ ไปละ
แล้วไม่ถอยมาต่อ ไอ้เหี้ยดูมันดำ
ดูในแชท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  ต้องทำพี่แล้วนะ
โอเคเอ้ยรถผม
อะไรทำอะไรพี่
เจอคนแบบนี้ในสังคมแบบนี้แย่มากครับ
แย่มากหรอครับแย่มาก
เขายิงรถผมอ่ะ
เดี๋ยวแปด
อ๋อทราบแล้วทราบแล้ว ไม่นอน